สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Crimson Heart Idle RPG นะคะ จะมาพูดถึงนี่กัน การอัพขั้นของตัวละครนะคะ หรือการอัพดาวของตัวละครนั่นเอง จากคราวที่แล้วใครที่ได้ดูไลฟ์ของเรา ดาวแดงตัวแรกมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัพดาวนะ ที่เราจะมาอัพดาววันนี้ก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะ พี่เอตาตัวเนี้ยเป็นตัวเผ่ามารซึ่งตัวละครที่เราจะเอามาอัพดาวเนี่ย คือจะสามารถใช้ธาตุอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ เผ่าเอลฟ์หรือว่า เผ่าอะไรนะ เผ่าผีดูดเลือด ก็จะสามารถเอามาใช้อัพดาวนะคะ ตัวธาตุมืดกับธาตุแสงเนี่ยจะเป็นตัวพิเศษคือเอาตัวธาตุ ใดก็ได้ 3 ธาตุที่พูดถึงเมื่อกี้นี้มาอัพได้นะคะ ก็จะค่อนข้างอัพง่ายนิดนึง แต่ส่วนที่ยากของการอัพตัวธาตุแสงกับธาตุมืดนั่นก็คือการหาตัวซ้ำนั่นเอง ตัวซ้ำเนี่ยเราจะต้องหาตัวละครที่ซ้ำกับตัวที่เราจะอัพนะคะมา 5 ตัวเป็นขั้นต่ำที่เราจะอัพถึงขั้นดาวแดงนะ ส่วนตัวอื่นๆนี้เราใช้ธาตุอะไรก็ได้นะ ขั้นแรกเลยนะคะเพื่อนๆ เราต้องหาตัวละครที่เป็นตัว 5 ดาวเนี่ยที่จะเป็นวัตถุดิบในการอัพเนี่ยให้ได้เยอะมากที่สุดก่อน โดยการเริ่มจากการหาตัวระดับ R นะคะ เป็นตัวเล็กที่สุดที่เรามีใช่ไหม ตัวระดับ R เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะเป็นตัว 4 ดาว เราพยายามเอาตัวเล็กๆนะคะ ตัวระดับ R ที่เป็น 4 ดาวเนี่ยมาอัพให้เป็น 5 ดาวมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบในการอัพขั้น การอัพตัวละครนะคะ จาก 5 ดาวขึ้น 6 ดาวเนี่ยก็จะง่ายๆนะคะ แค่ใช้ตัวละคร 5 ดาว 3 ตัว แล้วก็ตัวซ้ำอีก 1 ตัวนะคะ ส่วน การอัพขึ้น 7 ดาวเนี่ยก็ใช้ตัว 4 ตัว มา อัพขั้นถึง 8 ดาวนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงละ เราต้องไปหาฮีโร่นะคะ ที่เราจะเอามาอัพขึ้น 8 ดาว โดยการที่เราจะต้องไปทำให้ตัวระดับ SR เนี่ยขึ้นดาวม่วงก่อน 1 ตัว นี่เลย เราจะเอาตัวนี้นะคะ ลาริโอ ระดับ SR มาให้ขึ้นดาวม่วงเพื่อเป็นวัตถุดิบในการอัพตัวละครขึ้นให้ถึงขั้นที่ 8 นี่ 6 ดาว 1 ตัวได้มาละ แล้วก็ 5 ดาวฮีโร่อีก 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาเลือกกัน นี่จะเป็นตัว SR นี่ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าพวกนี้จะเป็น 5 ดาวหมดเลยนะคะ เรียบร้อยละ การอัพขึ้นฮีโร่ 8 ดาว ง่ายไหมล่ะ ของสะสมมาตั้งนานอัพขึ้นรวดแป๊บเดียวเลยนะ มาดูการอัพฮีโร่ขึ้น 9 ดาวกันนะคะเพื่อนๆ นี่เราจะต้องมีฮีโร่ 5 ดาว 3 ตัว แล้วก็ฮีโร่ 6 ดาว 1 ตัว อันนี้จะยากนิดนึง เดี๋ยวเราไป craft กันก่อน หาฮีโร่ 6 ดาวนะคะ เอาฮีโร่ 5 ดาว 1 ตัวนะคะ ที่ซ้ำกัน แล้วก็ ใช้ 5 ดาวฮีโร่อีก 3 ตัวมา ก็จะได้ฮีโร่ 6 ดาวมา เรียบร้อย มาอัพกันเลยดีกว่า อัพดาว ฮีโร่ 6 ดาว 1 ตัวได้มาแล้ว แล้วก็ฮีโร่ 5 ดาวอีก 3 ตัวนะคะ แล้วก็อีเอต้าของเราที่เป็นตัวละครซ้ำกับตัวหลักนะคะ อีก 1 ตัว โอเค เรียบร้อย อัพดาวเลย การอัพขั้นเนี่ยจะต้องใช้ผลึกอัพขั้นด้วยนะคะเพื่อนๆ ได้มาแล้วฮีโร่ของเรา ต่อไป อันนี้จะยากละ เพราะว่าหินอัพขั้นเราหมดนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าหินอัพขั้นนี่เราหาจากที่ไหนบ้าง หอคอยปีศาจ แยกชิ้นส่วนฮีโร่ การเปิดบอท แล้วก็ร้านสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปหาหินอัปเกรดจากด่านพวกนี้กัน ใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปกันเลยแล้วกันนะคะ โอเค หาเรียบร้อยแล้ว หินฮีโร่ครบแล้วนะคะ อัพขั้นฮีโร่ขึ้น 10 ดาวกันเลยดีกว่า ช่วงนี้นี่จะยากแล้ว เพราะว่าเราต้องเอาฮีโร่นะคะ ปั้นให้ขึ้นมาเป็น 9 ดาวอีกตัวหนึ่งให้ได้ ก็คือดาวม่วง 4 ดาวนั่นเองนะคะ เราจะใช้ชีล่า ซึ่งตัวละครนี้เรามีซ้ำอยู่เยอะ โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆ อัพขึ้นไป อ่ะ ดาวม่วงก่อน 1 ดาว อันนี้จะเหมือนย้อนเริ่มต้นตอนเมื่อกี้เลยนะ ตอนที่เราพยายามอัพขึ้นนะคะ อ่ะ ขึ้นเป็น 7 ดาวนะคะ 2 ดาวม่วง ใช้ฮีโร่ 5 ดาว 4 ตัวเรียบร้อย ต่อไปขึ้น 8 ดาว จะต้องหาฮีโร่ 6 ดาว 1 ตัว แล้วก็ฮีโร่ 5 ดาวอีก 4 ตัว เดี๋ยวไปหาก่อนนิดนึง ค่อยๆหากันก็แล้วกันเนาะ มา จะรวม 4 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้พวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเหมือนกับมันจะต้องใช้ตัวซ้ำอยู่แล้วเนาะ ค่อยๆดู <laughs> ขอเช็คก่อน ว่ามันมีเยอะไหม เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ 3ตัวเป็นวัตถุดิบแล้วก็ เอาตัวนี้ขึ้นมา อ่ะ ได้ละ ฮีโร่6ดาว1ตัวนะคะ แล้วก็ ต่อไป อัพขั้นได้ละอันนี้ จะใช้ฮีโร่6ดาว1ตัวที่เราใช้ตัวมีดนะคะ แล้วก็ฮีโร่ ที่เป็นตัวอะไรก็ได้5ดาวอีก1ตัว อันนี้เราอัพชีล่านะ จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเผ่ามนุษย์อย่างเดียวนะคะ ขึ้นมาละ ต่อไปนี่จะอัพขึ้นเป็น9ดาว จะต้องใช้ฮีโร่6ดาว1ตัว เดี๋ยวหาก่อน ใช้ตัวนี้ก็แล้วกัน อัพดาวขึ้นเป็น6ดาว ใช้ตัวเล็กระดับ R ที่เรามีอยู่ปนๆมาด้วยได้ เพราะว่าเราอัพขึ้นมาเป็น5ดาวแล้วนะคะ ไก่ย่าง เดี๋ยว <laughs> พูดถึง5ดาวก็หิวอีกแล้ว ไม่ได้สิ อัพตัวละครก่อนมา ดาวม่วง1 แล้วก็5ดาวอีก3ตัว เรียบร้อย ใช้ หินอัพขั้นอีก 4,000 โอ้ หามาได้เยอะก็ใช้เยอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาตัวที่เป็นดาวม่วงอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นวัตถุดิบในการอัพ เดี๋ยวเรารวมเรียบร้อยก่อน ได้มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อีเอต้า ดาวแดง ดาวแรกของ ID เรานะคะ แล้วก็9ดาวอีกตัวหนึ่งชีราที่ทำไว้เมื่อกี้ ครบแล้วใช้หินอัพขั้นอีก 10,000 ชิ้น ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน พร้อมกันแล้วใช่ไหม อัพขั้นกันเลยดีกว่านะคะ แหม ดีใจมากๆเลยอะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ของเราเมื่อวันก่อน เป็น ดาวแดงดวงแรกของเรานะคะ อันนี้คืออัพเป็นขั้นที่ 10 เท่านั้นเองนะ ส่วนขั้นที่ 11 เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆหาของอัพกันต่อนะคะ ซึ่งเป็นพวกนี้แหละ พวกตัวละครพวกนี้แหละ แล้วส่วนที่สำคัญนี้ที่ต้องหาเพิ่มก็คือหินอัพขั้น ส่วนการอัพดาวตัวละครในระดับขั้นที่ 12 13 นะคะ เราจำเป็นต้องใช้ วัตถุดิบอื่นด้วยในการอัพตัวละครนะ ก็เป็นการอัพตัวละครเบื้องต้นนะคะ ในการอัพเนี้ยเราตัดมาจากไลฟ์เมื่อวันก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากดูพัฒนาการของทีมเราต่อไปนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในไลฟ์ของเรานะคะ ส่วน ที่เห็นพลังน้อยๆนี่เดี๋ยวรอดูในไลฟ์ต่อๆไป เดี๋ยวขึ้นกระฉูดแน่นอนนะคะ คือเรากักไว้เอาไว้ทำคลิปนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย